โอเคครับ อ่าได้ยินเสียงผมกันนะครับ โอเค ยังไงก็ผมแนะนำตัวก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ห้องนี้เราน่าจะเพิ่งเคยเจอหน้ากันนะครับ ผมสุธีนะครับจาก TechTalkThai นะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยทุกท่านนะครับกับ session แรกนะครับที่มีปัญหานิดนึงนะครับ พอดีทางเอ่อวิทยากรของเรานะครับ ท่านติดภารกิจกระทันหันนะครับ ก็เลยเอ่อไม่ได้ไม่สะดวกมาเอ่อร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ แต่ยังไงเนี่ย session ถัดๆไปนะครับก็ยึดตามกำหนดการตามเดิมนะครับ โอเคครับ ยังไงเราก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่ม session ถัดไปกันเลยนะครับ ก็เอ่อสำหรับ session นี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่า PDPA เนี่ยก็คืออ่าประกาศบังคับใช้แล้วนะครับ การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลที่ปัจจุบันเนี่ยอ่าก็มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็อาจก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายมหาศาลได้นะครับ เพื่อเรียนรู้การปรับตัวให้กับ PDPA นะครับในระดับ Data Infrastructure นะครับก็ session นี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับหัวข้อนะครับการรักษา Data Privacy ที่ระดับ Data Infrastructure พร้อมสนับสนุนการปฏิบัติตาม Compliance อย่างยืดหยุ่นนะครับโดยคุณพินิจ เล้ารุ่งเรืองเดชนะครับ Lead System Engineering จาก Pure Storage นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับพี่นิดนะครับ ก็เข้าสู่ session ที่สองนะครับของช่วงเช้านะครับ ก็ session วันนี้ครับก็มาเกี่ยวกับเรื่อง Compliance นะครับ ทีนี้ทุกท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะ Compliance กับ Infrastructure นะครับ อันเนี้ยเราไปด้วยกันได้ยังไงนะครับ ต้องบอกว่าในอีเวนต์วันนี้ครับลูกค้าก็จะได้ความรู้เรื่อง PDPA นะครับ การปกป้องข้อมูลทุกอย่างอาจจะมีทั้ง Cloud นะครับ มีทั้งแอปนะครับ ทีนี้ในมุมของ Infrastructure นะครับ เราก็มีตัว Compliance เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าทุก solution นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud หรือ On-Prem นะครับ ตอนนี้ทุกคนปรับตัวเข้าหา Compliance นะครับ วันนี้ใน session นี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า Compliance ที่เราสามารถนำมาใช้บน Infrastructure เลยนะครับนำมาใช้ได้เลยเนี่ย โดยที่ไม่ต้องปรับอะไรมากเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เป็นไฮไลท์วันนี้นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำนะครับบริษัทนิดนึงนะครับ ก็ Pure Storage นะครับ เป็นบริษัทจาก ยู เอส เอ นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะเราเป็นใครมาจากไหนนะครับ เราก็เป็นเขาเรียกว่าเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ solution คือเราทำแต่ storage เหมือนชื่อบริษัทเป๊ะนะครับ ดังนั้น solution ที่เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ Data นะครับ อันนี้เรามี solution ครอบคลุมนะครับ ทีนี้ก็ไปแนะนำเร็ว ๆ ครับ เราทำตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวดิสของเราเองนะครับ มีตัวซอฟต์แวร์ของตัวเองเช่นกันนะครับ รวมถึงเรามี solution ที่เป็น on cloud ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนะนำแบบค่อนข้างกระชับกระชับนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลเดี๋ยวไปที่บูธนะครับ ทีนี้ในส่วน Gartner นะครับ เราก็อยู่ใน Gartner ที่เป็นตัว primary storage นะครับ ก็จะเห็นอยู่ในกลุ่ม leader อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น object อ่าขออภัยครับ นี่ครับ อยู่ขวาบนนะครับ อาจจะดูไม่ทันนะครับ ทีนี้เราก็มีในส่วนที่เป็นพวก object ด้วยนะครับ Object ก็พวก solution ที่เรามาใช้เก็บพวกอ่า log พวก SIEM Data Lake อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่เช่นกันนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องหัวข้อของวันนี้ครับ ผมก็นำมาพูดอยู่เรื่อง ห้า Compliance นะครับทำไมเอ๊ะ Compliance ผมว่าเขาเรียกว่าบางหัวข้อทุกท่านก็อาจจะเห็นนะครับ แต่ว่าทุกท่านก็อาจจะคิดว่า Compliance พวกนี้ควรจะอยู่บนแอปพลิเคชันอย่างเดียว ควรจะอยู่บนที่เป็น Switch นะครับ หรือว่าควรจะอยู่บนเนื้อ Data อย่างเดียวนะครับ แต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังว่า Compliance เนี่ยห้า ห้าตัวเนี้ยครับ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้อยู่บน Infra เลยนะครับ อาจจะเป็นเลเวลของ Server หรือ Storage อันนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็มาเข้าตัว Compliance ทีละตัวกันนะครับ ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือตัว จี ดี พี อาร์ นะครับ หรือ General Data Protection นะครับ Regulation นะครับ อันนี้ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินว่าตัวนี้นะครับ เหมือนจะเป็น Compliance ตัวแรกๆนะครับ ต้องบอกว่าในเคสที่เกิดขึ้นนะครับ ในยุโรปนะครับ ตัวนี้เปิดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ที่มาคืออะไร เราต้อง protect ข้อมูลของประชากรที่เป็นยุโรปนะครับ อันนี้หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็น compliance ของทางยุโรป ไม่น่าจะเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ที่จริงนะครับ จี ดี พี อาร์ ตัวนี้ครับเขาคุ้มครองข้อมูลของบุคคลที่เป็นสหภาพยุโรปนะครับ รวมถึงข้อมูลนี้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่ยุโรปเท่านั้น อย่างเช่น ถ้ามีข้อมูลของทางยุโรปมาที่เมืองไทยนะครับ ในระบบหรือว่าการเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็ต้อง comply ตาม จี ดี พี อาร์ ด้วย อันนี้คือตัว compliance แรกนะครับ จี ดี พี อาร์ ซึ่ง จี ดี พี อาร์ เนี่ยออกมาอย่างเช่น องค์กรเรานะครับ ติดต่อกับทางสหภาพยุโรปหรือเก็บข้อมูลนะครับ อย่างแรกเลยที่ทางสหภาพยุโรปเนี่ยเหมือนกับจะส่งข้อมูล transaction หรือว่า information บางอย่างเนี่ยมากับองค์กรเรา อย่างแรกเราก็ดูว่าเอ๊ะเราต้องมี compliance ที่เหมือนกับ cert กับ จี ดี พี อาร์ เขาก่อนนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่เป็นต้องบอกว่าเป็น mandatory require ของทุกวันนะครับ ถ้าในการมีการเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ สิ่งนี้จะมีความแตกต่างจาก พี ดี พี เอ นิดนึงนะครับ เดี๋ยว พี ดี พี เอ อยู่อันถัดไปนะครับ จี ดี พี อาร์ เนี่ยข้อมูลของคนยุโรปไม่ว่าจะมาเก็บที่ประเทศไทยนะครับ หรือเก็บไปที่สหรัฐ หรือว่าไปที่ประเทศอะไรก็ตาม จี ดี พี อาร์ จะถูก comply ติดไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีการรับส่งข้อมูลกับฝั่งยุโรปตัวนี้คือเขาเรียกว่าเป็น compliance ตัวแรกนะครับที่เราควรจะมองหานะครับ แล้วก็ทำให้ระบบเราเนี่ยนะครับ comply กับตัว จี ดี พี อาร์ นะครับ ทีนี้ใน จี ดี พี อาร์ นะครับหลักๆก็เหมือนเดิมครับ ก็คือนี่ครับใน scope มันก็จะมี to right to access นะครับเจ้าของข้อมูลนะครับหรือเจ้าของ information เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอนุญาตให้ใช้ข้อมูล อย่างเช่น เราเก็บชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ การเก็บข้อมูลต้องขออนุญาตเจ้าของก่อน อันนี้คือเรื่องตรงไปตรงมานะครับ อันที่สองคือผู้ควบคุมข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะใช้เราต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล อันนี้เรื่องที่สองนะครับ ถัดมาเรื่องที่สามก็คือว่า ถ้าข้อมูลหลุดออกไปนะครับ ที่จริงใน จี ดี พี อาร์ นะครับมีเรื่องถ้าข้อมูลหลุดเราต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลก่อนว่าข้อมูลถูกหลุดนะครับ แล้วก็ จี ดี พี อาร์ เนี่ยมีบทปรับด้วยนะครับ แต่ตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปดูในเว็บไซต์นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับแต่ละองค์กรเนี่ยนะครับเริ่มก่อนที่ จี ดี พี อาร์ อันนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับก็อันนี้เป็น PDPA พระราชบัญญัติที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ปีนะครับ อันนี้ก็ Personal Data Protection นะครับ อันนี้ก็จะ comply เฉพาะประเทศไทยนะครับ ข้อมูลที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่ PDPA นะครับ ก็อันนี้เรื่องที่เรา อันนี้เป็น scope ภาพใหญ่แล้วกันนะครับ เราก็จะมีเจ้าของข้อมูล อย่างเช่น เรากรอกข้อมูลไป อย่างเช่น วันนี้เรามาที่งานนะครับ ทุกท่านกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรปุ๊บนะครับ เราก็มีความยินยอมว่าอาจจะติดต่อหรือไม่ให้ติดต่อนะครับ อันนี้เรื่องแรกทั่วไปนะครับ แต่เราในฐานะอย่างเช่นเราเป็น end user นะครับ เราต้องควบคุมข้อมูลนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คืออยู่ที่ข้อ เก้า นะครับ เราจะต้องควบคุมอย่างเช่น มีคนขอ request ข้อมูลจากเรามา อย่างเช่น อยากทราบอายุนะครับ เราก็ให้แต่อายุ ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าขอข้อมูลแต่อายุเราให้ไปทั้ง record ต่อไปนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ ขอแต่อายุเราก็ต้องให้แต่อายุนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลเราอาจจะใช้วิธีพวก data marking นะครับทำเป็น xxx ให้เหมือนกับเอาไประบุตัวตนไม่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ของ PDPA ก็คล้ายๆ จี ดี พี อาร์ เหมือนกันนะครับ คือเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์นะครับที่จะไม่อนุญาตให้นำไปใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่ทีนี้ใน PDPA ก็มองอีกว่าเราก็ต้องเก็บรักษาข้อมูลไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ PDPA แล้วก็ จี ดี พี อาร์ เนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน อันนี้ก็อาจจะมองเห็นว่าคล้ายคลึงกันตรงไหนคือส่วนนี้ครับ อย่างแรกเลยคือเก็บ protect ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสองคือห้ามข้อมูลหลุด ถ้าหลุดต้องแจ้งนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันของ จี ดี พี อาร์ กับ PDPA อันนี้มีบทปรับทั้งคู่นะครับ แต่ จี ดี พี อาร์ เนี่ยก็คือไม่ได้ระบุแค่ว่าต้องอยู่ยุโรป อันนี้ข้อมูลของคนยุโรปอยู่ที่ไหนก็ต้อง comply นะครับ แต่ PDPA เฉพาะประเทศไทยนะครับ ดังนั้นหลาย ๆ องค์กรอาจจะมองว่าเราทำ compliance กับ จี ดี พี อาร์ นะครับ ก็สามารถผ่าน PDPA อันนี้ก็อาจจะเคยได้ยินแบบนี้เช่นกันนะครับ เพราะว่าที่จริงโครงใหญ่ของตัว จี ดี พี อาร์ เนี่ยนะครับถูกยกมาใช้ใน PDPA นะครับ ทีนี้พอพูดถึง สอง ตัวนี้ครับ ก็จะเข้าแล้วว่าโอเค แล้ว Infra เราอยู่ตรงไหนใน สอง ตัวนี้นะครับ ก็ต้องโชว์ process workflow นี้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นรูปนะครับ ก็คือมี user input ข้อมูลอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ สอง เบอร์สามนะครับ กรอกข้อมูลมา เรามีข้อมูลในระบบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเอาข้อมูลไปประมวลผลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมูลจะถูกเก็บลงในถังถังหนึ่งนะครับ อยู่ที่เบอร์ แปด นะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำการประมวลผลนะครับ ทีนี้โดยปกตินะครับใน flow เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เนี่ยเรามีพวกแอปพลิเคชันทำ transaction encryption นะครับทำ data masking ทุกอย่างให้เก็บลงมานะครับ แต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ในระบบของเราไม่ว่าจะเป็น on premise หรือว่า on cloud อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับ infra คือเบอร์ แปด เบอร์ เก้า ที่ผมวงสีเขียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่มาช่วยก็คือว่าถ้าตรงนี้คือเวลาข้อมูลถูก store ไปแล้ว ต้องอย่าลืมว่าใน transaction เวลาเราดึงมาใช้เราใช้เทคนิคพวก data masking อาจจะมองเห็นเป็นชื่อแค่ตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ แต่สุดท้ายพอเวลามันเก็บในถังข้อมูลนะครับ บางอย่างมันเก็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น visibility นะครับ อันนี้คือจุดจุดเขาเรียกว่าสาสามารถเป็นจุดจุดหนึ่งที่สามารถข้อมูลเนี่ยอาจจะรั่วจากจุดนี้นะครับ ดังนั้นเบอร์ แปด เก้า เนี่ยขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องมีทำพวก Data at rest นะครับ Data at rest ก็มีหลายอัลกอริทึมใน Solution นะครับ อาจจะมีการเข้ารหัสกุญแจดอกเดียว หรือไม่ใช้กุญแจอันนี้ก็มีนะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่าใน Infra พอเราเก็บไปแล้วเนี่ยที่เบอร์ แปด สีฟ้านะครับ ต้องถูก encrypt ความหมายคือว่าข้อมูลเนี่ยนะครับ สมมุติ unauthorized person พยายามล็อกเข้ามาจะใช้ข้อมูล อันนี้จะต้องมีระบบป้องกันโดยตรง เพราะว่ามันจะเป็น bypass ตรงมาที่ถังเก็บ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเวลาที่เรา transit ออกไปก็คือ traffic จากถังเก็บด้านล่างนะครับ วิ่งออกไปที่ตัวประมวลผลนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเพราะมันต้องวิ่งผ่าน network ถูกไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องระวังคือว่า traffic ที่ส่งเนี่ยตัวนี้คือเรา encrypt หรือยังนะครับ เราก็ต้อง encrypt ในส่วนที่เป็น transmission ตรงนี้ด้วย อันนี้คือส่วนที่สองนะครับ ถัดมาส่วนที่ สาม ก็คือว่าในการกู้คืน เพราะว่าอย่างบอกว่าถังเก็บส่วนใหญ่ก็อยู่บนดิสหรือว่าเป็น media ชนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่ดิสเกิดเสีย เคยมีคำถามไหมครับว่าดิสเสียตรงนี้นะครับถูกเปลี่ยนออกไปคืนกลับไปนะครับ หรือทิ้งไปนะครับ เคยมีคำถามว่าเขาจะเอาดิสพวกนี้ไปกู้ข้อมูลได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่สามารถ verify นะครับ environment ลูกค้าได้เลยว่า เอ๊ะ ตรงนี้ถ้ากู้คืนได้ ถือว่าเราไม่ได้ตาม compliance หรือเปล่า เพราะใน compliance จะเขียนไว้อีกว่าพวก media disk พวกนี้ห้ามรั่วไหลนะครับ ดังนั้นเนี่ยดิสที่ถูกถอดออกไปต้องมั่นใจว่ากู้คืนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีหลายเทคนิคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคอีกอันหนึ่งก็เราอาจจะใช้พวก key encrypt แต่พอเป็น key encrypt ผมเอาดิสไป ผมไป gen key เองก็ได้ อันนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีเทคนิคแบบไหนนะครับ ดังนั้น พี ดี พี เอ กับ จี ดี พี อาร์ กับ Level ของ Infrastructure ก็อยู่ที่เบอร์ แปด เบอร์ เก้า เก็บทำ at rest แล้วก็ Transmission ก็ทำ encrypt พวก traffic นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สอง compliance แรกนะครับ ทีนี้มาดูที่ สาม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีก Compliance หนึ่งที่เราจะมาใช้ใน Infra อันนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเรื่อง เอ อี เอส สองห้าหก นะครับ หรือ FIPS ขีดสองนะครับ ตัวนี้ย่อมาจากตัว Federal Information Process Standard ความหมายคือมันเกิดจากว่าข้อมูลเนี่ยเราเก็บ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ใครก็เข้าข้อมูลได้ อย่างเช่นผมรู้ ไอ พี ผม ผม connect เครื่องนี้ได้ ผมก็อ่านข้อมูลได้นะครับ FIPS ออกมาก็คือว่า ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปดู เราไม่สามารถดูได้ หรือเราเป็นแฮกเกอร์เราเข้าไป มันก็จะมีอีก layer หนึ่ง protect นะครับ อันนี้คือเรื่องของ FIPS นะครับ สิ่งแรกครับที่ทำคือง่ายๆเลยครับ ใช้ key ใช้กุญแจนะครับ ปกติเรา access ข้อมูล เราก็แค่ request ไป ผมต้องการข้อมูลครับ ช่วยส่งมาหน่อยนะครับ ทุกครั้งก็ได้ข้อมูลนะครับ แต่ถ้าเรามี FIPS ครับ ผมต้องการข้อมูลอันที่หนึ่งนะครับ สิ่งแรกหนึ่งคือเราต้องมีกุญแจ key ก่อนนะครับ สิ่งแรกเขา verify ก่อน identify ว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ถูกต้องนะครับ เป็น authorized person หรือ authorized เขาเรียก system ที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ พอ verify ได้เขาก็จะให้ key เรามา อันนี้อันที่หนึ่งเลยนะครับ เสร็จปุ๊บพอเราได้ key กุญแจมาอันนี้ครับ เราก็สามารถเอาไป เขาเรียกว่าไปไขเอาข้อมูลได้นะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ คือคนคิดอัลกอริทึมนะครับ ถ้ารู้ว่าเราใช้ key ด้วยอัลกอริทึมไหน เราก็สามารถไป backward หรือว่า reverse engineer เพื่อเพื่อมาเจอนะครับ แต่ทุกวันนี้ครับ FIPS ขีดสองเราไม่ได้ใช้กุญแจดอกเดียวนะครับ จะเห็นว่าในนี้เราจะเก็บกุญแจแบบกระจายเนี่ยครับ FIPS คือเวลาเก็บปุ๊บขอกุญแจ แต่กุญแจดอกเนี้ยครับไม่ได้เก็บอยู่ที่ที่เดียว อาจจะกระจายเป็นร้อยที่ แล้วก็รวมมาเป็นกุญแจดอกเดียว ดังนั้นถ้าเราได้มาแค่เสี้ยวหนึ่งหนึ่งในร้อยเราก็ไขเอาข้อมูลไม่ได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ ถัดมาอันที่สองนะครับ อันนี้คือการเข้ารหัสและ encrypt ละนะครับ ถัดมาอันที่สองคือการ decrypt อ่า decrypt ปกติผมก็ใช้กุญแจนี่แหละนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมอยากเข้าข้อมูลเขาเรียกเข้าข้อมูลไปละ เข้ารหัส ผมต้องการถอดรหัส ผมก็ขอกุญแจเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อก่อนมีความเสี่ยงอย่างเช่น ผม encrypt ไป แล้วผมกำลังจะ save key key ผมถูกเก็บเอาไว้ ผมอาจจะไม่ได้ใช้วันนี้ครับ ผมเก็บเอาไว้สักสามเดือน อีก สาม เดือนผมค่อยมาไขเอารหัส เหมือนกุญแจบ้านครับ เราไม่ได้เปลี่ยนกุญแจบ้านทุกวันนะครับ ก็ก็ใช้เราก็คิดว่าเอ๊ะ secure เพราะว่า สาม เดือนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่แต่ว่าพอแฮกเกอร์รู้อย่างนี้ อย่างเช่น คนจะโจมตีก็รอสัก สาม เดือน สี่ เดือน เดี๋ยวก็ค่อยมาไขเอาข้อมูลนะครับ แต่ใน FIPS ขีดสองเราเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยกุญแจพอเก็บ อย่างเช่นเราจะถือกุญแจมาแล้วดอกหนึ่งนะครับ โดยปกติเราจะถือดอกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ FIPS ขีดสองบอกว่าเราต้องเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะมีคนติดต่อมาบอกผมทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างเช่นวันนี้วันพฤหัสนะครับ เป็นกุญแจวันพฤหัส พอครบไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นวันศุกร์ ก็ระบบก็จะส่งกุญแจมาให้ผมใหม่เป็นวันศุกร์นะครับ ดังนั้นถ้าแฮกเกอร์เอากุญแจวันพฤหัสไปก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าเปลี่ยนกุญแจนะครับ โดย FIPS ขีดสองเนี่ยจะเปลี่ยนกุญแจทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เป็นมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึงที่มาช่วย enhance นะครับว่าเวลาเราเก็บข้อมูลทำ at rest เนี่ยนะครับ key เราไม่ได้ใช้ตัวเดิม เราเปลี่ยนตลอด นะครับ ก็คือเหมือนกับกุญแจบ้านครับ อันนี้อาจจะถูกก๊อปก๊อปกุญแจไว้แล้ว แต่ว่าเราเปลี่ยนทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นแฮกเกอร์จะเข้าต้องเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกินอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใน Infrastructure ตรงนี้เอามา apply ใช้ แล้วก็ FIPS ขีดสองตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจแล้วกันนะครับทำให้ทำ Data at rest ให้ comply พวก PDPA กับตัว จี ดี พี อาร์ นะครับ แต่ทีนี้ในการอัลกอริทึมพวกนี้นะครับ อาจจะฟังดูว่าแบบ เนี่ยครับ process มากมาย เราจะต้องมีการเข้ารหัส มีการแลกเปลี่ยน key อยู่ตลอดนะครับ ทุกคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ ตรงนี้มีผลกับ performance ของระบบหรือเปล่านะครับ อันนี้คือคำถามแรกเลย เราใช้อยู่ เก็บข้อมูล แต่เราอยาก enable พวก at rest อะไรพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้เรามาในถึงจุดที่เทคโนโลยีแล้วกันครับนะครับ สามารถทำ at rest โดยที่เนี่ย performance ไม่กระทบนะครับ แล้วเราทำ encrypt แบบ inline ความหมายคือว่าปกติเราเก็บก่อนแล้วค่อย encrypt นะครับ อันนี้ทุกณปัจจุบันคือเขาเรียกกำลัง process อยู่ encrypt เลยนะครับ encrypt เสร็จก็เก็บ encrypt ทั้งตอนประมวลผล แล้วก็ encrypt ทั้งตอนเก็บแล้วนะครับ แล้วก็ performance ทุกวันนี้ครับไม่ต้องกังวลอีกต่อไปครับ เทคโนโลยีวันนี้สามารถทำให้แบบเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบ mandatory หรือเรื่องปกติไปแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าในมุมของ Infra แล้วกันนะครับ การเก็บข้อมูลสำคัญนะครับ ก็หลาย ๆ solution ก็มองว่าทุกคนต้อง comply ตรงนี้หมด ซึ่งในอดีตถ้าเราใช้ตัว data encryption ทุกคนก็จะกลัวว่า performance ผมอยู่ที่ไหนอันที่หนึ่ง อันที่สองคือเรื่อง key นะครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เรามาถึงในจุดที่ว่า encrypt โดยที่ performance ไม่มี impact นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว compliance ตัวที่ สาม นะครับ ถัดมาตัวที่ สี่ นะครับ อันนี้ พี ซี ไอ ดี เอส เอส อันนี้ชื่ออาจจะเหมือนสล็อตในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ย่อมาจากตัว Payment Card Industry Data Security Standard อันนี้ในระบบลูกค้าครับ ถ้ามีเขาเรียกว่าจ่ายเงินออนไลน์ อาจจะทำเว็บแอปพลิเคชันช้อปปิ้ง อย่างเช่นมีตัดการเขาเรียกว่าใช้บัตรเครดิตนะครับ American Express Visa Mastercard นะครับ ตรงนี้เกิดจากที่กลุ่มบัตรเครดิตแล้วกันนะครับ หลาย ๆ องค์กรเนี่ยทำ standard ขึ้นมา อย่างแรกเลยครับ ถ้าเราจะลิงก์กับระบบจ่ายเงินนะครับ จะลิงก์กับ Visa หรือ Master ระบบเราต้องมี Certify เรื่องนี้ก่อน ชื่อว่า พี ซี ไอ ดี เอส เอส นะครับ ตรงนี้ทำงานยังไง อันนี้ง่ายมากครับ อย่างเช่นเขาก็จะมี Standard นี่ครับ ใน layer ของ Infra นะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัว Key สามจุดหกจุดหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็น key ที่ได้รับการยอมยอมรับนะครับ จะเห็นว่าในนี้มีทั้ง FIPS นะครับ AES นะครับอัลกอริทึมที่ใช้นะครับ อันที่ สองเขาบอกว่านี่ครับ สามจุดหกสี่ นะครับ บอกว่า key เปลี่ยนทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้มันเป็นที่มาว่าทำไมทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยน key ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่า PCI DSS require แบบนั้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกข้อหนึ่งด้านล่างครับ ก็คือว่านี่ครับ สามจุดหกจุดหก ปกติ key เนี่ยหรือว่าพวกอะไรที่เราเป็น password มันจะต้องไม่อยู่ในรูปแบบที่เป็นเขาเรียก human understand คืออย่างเช่นผมอาจจะเห็นเป็น at sign อัศเจรีกากบาท อันนี้เราเข้าใจนะครับ แต่ว่าในการเขาเรียกว่าการ encrypt หรือว่าการส่ง key ตรงนี้มันจะต้องเป็น key เป็นภาษาที่มนุษย์ไม่เข้าใจ ก็คือเป็นภาษาเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ได้สิ่งที่เรียกว่า PCI DSS ได้เลยนะครับ เราทำ Data at rest เปลี่ยน key ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง key เก็บกระจายนี่ครับ ตัวนี้ก็ comply นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ สี่ ที่เป็น PCI DSS นะครับ ถัดมาตัวสุดท้าย NIST ตัวนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ เป็น National Institute นะครับ of Standard and Technology นะครับ อันนี้ก็คือก่อตั้งมาในยุคของบารักโอบามานะครับ ปกติที่มีภัยจู่โจม อาจที่เราจะเคยได้ยินครับ ก่อนที่จะเป็น ransomware ก็อาจจะมี malware ไวรัสอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือทาง ยู เอส นะครับคิด framework คือปกติเนี่ยเวลาเราจะเขาเรียกออกแบบแล้วกันนะครับ การป้องกันการจู่โจม ทุกคนก็จะมองว่า เอ๊ะ ผมมี firewall ผมมีอ่า user ที่ secure ผมมี backup ทุกคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ ผมมีหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยต้องบอกว่าอย่างเช่นเราโดนจู่โจมจากอีเมล เราก็โฟกัสแต่อีเมลในการป้องกันนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มองถึงว่าอาจจะเข้ามาที่ช่องทางอื่นได้นะครับ ดังนั้นใน framework นี้จะสามารถเขาเรียกครอบคลุมรอบด้านนะครับ ในนี้ก็จะแบ่งเป็น ห้า phase นะครับ ก็คือจะมีเป็นนี่ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ identify อย่างแรกเลยเราต้อง identify ระบบว่าตัวไหนเป็นข้อมูลสำคัญ อย่างเช่น ระบบเรา เอ ดี สำคัญที่สุด ถ้าตรงนี้สูญเสียไประบบอื่นใช้ไม่ได้ อันที่สอง Database หรืออีเมล ถ้าตัวนี้ใช้งานไม่ได้ ระบบเราก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ สอง ที่เราต้อง in เขาเรียกว่า สอง หรือ สาม ส่วนที่ต้อง identify ว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ถัดมาคือ protect พอเรา identify ได้แล้วว่าตรงนี้ข้อมูลเราสำคัญ ระบบนี้เราสำคัญนะครับ เราก็เลือกที่จะ protect ข้อมูลตรงนั้นนะครับ อันนี้ framework ตัวที่ สอง ก็คือ protect นะครับ ตัวที่ สาม ก็คือ detect อ่าพอเรา protect ได้แล้ว เราไม่ต้องรอให้ถูกโจมตีนะครับ เราค่อยมาแก้ไขนะครับ ระบบที่ดีจะต้อง detect ได้ ปกติเราอาจจะถูกโจมตีไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราถึงจะทราบนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยระบบเราเริ่มโดนโจมตีสักไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เรารู้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเลยเรียกว่า detect คือเรามี protect ที่ดีแล้ว เรามี detect หรือยัง เหมือนเราตั้งรับครับเพราะถ้าเรามีแต่ protect เรามี firewall ทุกอย่าง แต่ก็ต้องเหมือนกับทนให้ โจมตีเข้ามา แต่ถ้าเรามี detect เรารู้ว่าอันนี้มาจากต้นเหตุตรงไหน เราแก้ปัญหาได้เร็วกว่านะครับ อันนี้อันที่ สามเลยเรียกว่า detect นะครับ อันที่ สี่ ก็คือ response อย่างเช่นตัวนี้ครับ อีเมลถูก antivirus attack เข้ามา ถ้าอีเมลหรือว่าระบบนี้มันเป็นระบบเก่าไม่ได้ใช้ เราอาจจะ response กับตัวนี้ว่าไม่ต้องใช้ครับลบทิ้ง แต่ว่าตัวนี้ถ้าระบบเป็น property ที่สำคัญ เราอาจจะทำพวก malware cleansing หรือว่าใช้ในการลบ antivirus นะครับ อันนี้ที่เรียกว่า response ว่าเราจะ response กับมันยังไงนะครับ สุดท้ายถ้าเราเขาเรียกว่า protect แล้ว detect แล้ว response แล้วเอาไม่อยู่นะครับ อันนี้คือเหมือนกับเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันใช้คำนี้นะครับ ด่านสุดท้ายก็คือ recover ทุกวันนี้ลองคิดว่าถ้าเรารู้สึกว่าแบบ เราอาจจะมีทั้ง firewall ในแง่แอป ในแง่ของสวิตช์มีทุกอย่างมาหมดตั้งแต่ front end ยัน back end รวมถึง backup นะครับ เราลองคิด worst case scenario ว่าถ้าทุกอย่างถูกเจาะเข้ามาโดยตรงนะครับ production เราใช้ไม่ได้แล้ว สุดท้ายใน recover เนี่ยทุกคนจะนึกถึงระบบนี้เป็นระบบแรกคือ backup ถูกไหมฮะ ทุกวันนี้ลองคิดว่าถ้าถูกโจมตีขึ้นมานะครับ ลูกค้าใช้เวลาในการเอาเรียกข้อมูลแล้วกัน restore กลับมาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องบอกว่าเวลา backup เนี่ยอันนี้คือเราเป็น incremental เราอาจจะ backup แค่วันละชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าในเคสแบบเนี้ยที่เราเจอพวก malware ransomware นะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้เวลาของมันก็คือว่าเราต้องลบทุกอย่างทิ้งหมดของเดิม เพราะว่าเพื่อ make sure ว่าเราไม่มีตัว ransomware หรือว่า malware ฝังอยู่ แล้วเราก็ต้อง restore จากที่เรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์กลับเข้ามา อันนี้ก็เลยเรียกว่า recover นะครับ ทีนี้ใน level ของ infrastructure เราเริ่มจากตรงไหนนะครับ อย่างแรกก็คือนี่ครับตัว protect เลยนะครับ protect ใน backup ทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีเรียกว่า immutable นะครับ ความหมายคือว่าพอเราทำ backup นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง compliance ด้วยนะครับ ข้อมูลนี้เราต้อง make sure ว่าใครก็ตามเนี่ยไม่สามารถลบได้อันที่หนึ่ง เพราะว่าสุดท้ายเวลาที่เรา backup เราจะถูกคำถาม challenge จากหน่วยที่เป็น audit นะครับ หรือหน่วยที่เป็น compliance หรือว่าเป็นลูกค้าที่เราให้บริการเขา เราจะ make sure ได้ไงว่าสิ่งที่เรา backup เนี่ยนะครับคงอยู่เสมอไป ไม่ใช่ว่าถูก ransomware ปุ๊บ เราถูกโจมตีที่ backup restore ไม่ได้นะครับ ทีนี้ใน infra เรามี immutable ความหมายก็คือว่าพอเรา take backup ก้อนนี้นะครับ แอดมินเอง vendor เอง หรือใครเองก็ได้ครับ ลบไม่ได้ อันนี้คือสิ่งแรกเลย immutable ที่แปลว่าไม่เปลี่ยนรูปนะครับ เราสามารถทำ immutable ได้ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ถัดมาตัวที่ สอง ก็คือว่านี่ครับตัว real time detection ในมุมของ detect คือปกติเราอาจจะมีตัวแอปพลิเคชันคอยสแกนนะครับ แต่ในระบบ Infra ทุกวันนี้ครับ ส่วนใหญ่จะ built in นะครับ ตัวที่ตรวจจับ ransomware อยู่แล้วนะครับ เราก็ดูโซลูชันตรงนี้เปิดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าในมุมที่ถูกทะลุเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะทะลุผ่านพวก เขาเรียกว่า monitoring นะครับ ตัวที่เป็นตัว scanning ทะลุมาแล้ว แต่ถ้าตัว infra เองมีตัวทำ threat scanning แบบนี้ หรือ ransomware scanning ตัวนี้ก็จะมาช่วยในแง่ detect ได้เช่นกันนะครับ รวมถึง monitoring ด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้ครับ accelerate cleansing เวลาที่เราจะต้องเหมือนกับ restore นะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้อง clean data ให้ได้ก่อน เราต้อง make sure ว่า data อันนี้สะอาด อย่างเช่นเราอาจจะทำเป็น sandbox restore มาลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับ production นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ครับ rapid recovery ทำไมมีคนพูดถึงตัวนี้เยอะนะครับ ต้องบอกว่าพอทุกวันนี้ครับ ต้องบอกว่า ransomware เนี่ยเหมือนกับ หรือว่าภัยคุกคามแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่เขาจะเขาเรียกว่าเล็งเห็นในกลุ่มธุรกิจ อย่างเช่น กลุ่มธุรกิจเราเป็นกลุ่มธุรกิจที่ใช้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง downtime ไม่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเหมือนกับหา solution ไว้อย่างเช่น ในมุมที่ทุกระบบอีเมล เอ ดี ทุกอย่างหายหมด เราใช้เวลา restore เท่าไหร่ ทุกที่อาจจะบอกว่าผม restore ได้ แต่เวลา สอง อาทิตย์ สอง อาทิตย์นี้ถ้าธุรกิจเรา down ไป สอง อาทิตย์ ระบบนี้ใช้ไม่ได้ ธุรกิจเราอาจจะมีปัญหานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามีตัว Rapid Recover อย่างเช่นเราเซตไว้แล้วระบบนี้ ถ้าถูกโดน ransomware หมดนะครับ เราใช้เวลา restore เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือที่เอามาช่วยดีไซน์ในมุมของ NIST นะครับ ต้องบอกว่า Infrastructure ทุกวันนี้คือมีฟีเจอร์แล้วกันครับ bundle พวก Encryption Ransomware ตรงนี้มีหมดนะครับ ทีนี้อันสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้อันนี้ครับ ก็เราจะมีพวกทำ Certify เราก็ยังพัฒนา Product อันนี้กับกลุ่มที่เป็น Pure Storage นะครับ ก็เราเอา Compliance ตรงนี้เป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ทำ Product ให้ Comply นะครับ ก็มี Comply ตัวใหม่ออกมาพวก Security นะครับ แล้วก็ออกใช้ Product ตัวนี้แหละครับ ก็คือ Comply คือลูกค้าหา Product ที่ Comply ตรงนี้ก็อาจจะมองหา Compliance ก่อนนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยไปใน Compliance ไหน แล้วก็หา Product นะครับ อันนี้ก็ Pure Storage ก็เป็นหนึ่งใน Product นะครับ ที่มีหลาย ๆ Compliance ที่ลูกค้าสามารถหยิบนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็หมดแล้วครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับครับ